โอเคครับคนดูสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปสร้างเวทีคอนเสิร์ตครับผม ถามว่าสร้างตรงไหนก็คือสร้างตรงนี้ครับผมเนี่ยเป็นมันเป็นงานใหม่ที่อัพ construction เขาอัปเดตมานะครับทุกคนครับนี่ครับ เป็นงานเวทีคอนเสิร์ตนะครับท่านผู้ชม เวทีหมอลำครับผม ซึ่งเราจะเอารถอะไรไปทำกันดีครับผมนั่นสิครับนะ หรือเราจะเอาแมคโครเอาแมคโครไหม แม่แมคโครมันก็ไม่ได้ขุดนะ แมคโครมันก็ไม่ได้ขุดสักทีใช่ไหมล่ะ เอา ถ้างั้นเดี๋ยวเอา เออเดี๋ยวผมว่าไปที่รถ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 ลากก่อนแล้วกันนะ คืออ่ะเดี๋ยวผมเอารถขุดนะครับผมพี่เอารถไถ เดี๋ยวเอารถขุดครับผมอ่าโอเค คืออันดับแรกเขาบอกว่าให้เราขับรถไปตรงบริเวณนี้ก่อนครับท่านผู้ชม อ่านี่นี่นี่ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเขาบอกให้เราขับรถไปตรงนี้ก่อนนะอันดับแรกนะ อันดับแรกนะอันนี้แรกๆเลยนะ อ๋อตรงนี้เป็นที่ที่เราที่สร้างอันนี้นี่หว่า ที่เรามาสร้างไอ้ตึกนี้นี่หว่าใช่ปะ นี่ไงข้างหลังนี่ไง อ๋อโอ้ยโทษทีพี่ โทษทีหลักกัน ขอโทษครับพี่ผมกลัวครับพี่ขอโทษครับพี่ไม่รู้ไปเอาอะไรนะครับทุกคนครับไปเอาลำโพงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยไปดูกันเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาดูกันมาดูกันดูกันอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องมันกล้องไปตามเลยเฮ้ยกล้องเอาเว้ย แล้วเอาแล้วกล้องพี่ไม่ตามผมเอาโอ้โหพี่มึนอะไรครับเนี่ยฮัลโหล อ๋ออ๋อของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมอ๋อตรงนี้มันเป็นบ่อขยะนี่มา โอ้ดูซากขยะรถขยะเต็มเลยอะ ขยะครับผม โอ้ให้ผมมายกแค่เนี้ยน่าจะเป็นพื้นเวทีหรือเปล่าไอ้หม้อเนี่ยไอ้นั่นยกปะเนี่ยน่าจะยกหมดเลยครับผม มีโฟกลงโฟกลิฟต์หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหน่าจะยกหมดเลยแหละอันนี้ก็น่าจะยกเหมือนกันครับผม มีโฟกลิฟต์ให้เรายกหรือเปล่าวะ มีโฟกลิฟต์หรือเปล่าเนี่ยไม่มีโฟกลิฟต์เลยเหรอ มีจุดบริการโฟกลิฟต์หรือเปล่าลูกพี่เอ้ย โอ้อะไรวะไม่มีเลยวะท่านผู้ชมเอ้ยอะไรไม่มีเลยอ่ะไม่มีโฟกลิฟต์เลยอ่ะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไม่มีไม่มีโฟกลิฟต์เลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นแบบว่าเป็นรถอ่าเครน เอารถเอารถขุดเหรอฮะจริงเหรอถามจริงจะเอารถขุดจริงเหรอ เวอร์นะมันเวอร์เกินไปนะมันเวอร์เกินไป อ๋อเอาเป็นเครนแบบว่าเครนแบบนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอาเครนแบบนี้ไปเลยละกันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าพอดีเลยติดกับไอ้นี้พอดีเลยเดี๋ยว warp ไปเลยกันนะครับผมปุ๊บ นี่ เมื่อกี้เราขับไปแล้วไงทีนี้เราก็ warp ครับผมนี่ เอาเฮ้ยจะค้างดิลูกพี่โอ้ จักจะโหลดทำไมเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเค เดี๋ยวขึ้นหลังรถเราเลยนะครับผมขึ้นหลังรถเราเลย เดี๋ยวดูกันนะว่าการสร้างเวทีของเราเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมจะก่อ เอา อะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย พี่มึนอะไรของพี่เนี่ย จะกวนจะก่อสักแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับผม นะติดตามติดตามชมกันได้เลยนะครับผม คือโอเค มา จื้อเอามันยกตัวไหนมันลงตัวไหนเลย โอ้ทั้งหมดหกเลยอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะตัดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวยกยกให้ดูสักอันก็ได้อ่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวยกให้ดูสักอันก็ได้อ่ะ ปึ๊บเอาละ เดี๋ยวยกให้ดูสักอันก็ได้มันจะใช่ปัญหาซะที่ไหนเล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ อ่ะหมุนขึ้นมาครับผม โอ้โหมึงจะยากอะไรนักหนาวเนี่ย โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวจะตัดนะท่านผู้ชมยกอ่าเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับผมแล้วก็ เอา อย่าบอกนะวางไม่ได้เฮ้ย มาเออมันต้องได้สิโอเคครับวันทูที่ตัดโอเคตัดมาสุดท้ายเลยอย่างรวดเร็วและว่องไว รวดเร็วและว่องไว โอเค จ้วกันเลยจ้วกันเลยเคาะขึ้นมามันต้องพ้นคนนี้มันต้องพ้นคนนี้ เฮ้ยดูดูดู โอ้แม่งขับยากชิบหายอันนึงขึ้นอันนึงลงอันนึงลงอันนึงขึ้นงงชิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้เป็นถังน้ำเขาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เอาไว้แบบว่า เขาเอาไว้ถ่วงน้ำหนักเหรอใช่ปะ โอ้หมื่นชิบหายเลยว่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่หน้างานกันเลยครับผมโอเคครับวันทูที่ไป นะมันยังไม่ไปอีกเหรอ เดี๋ยวผมจะเอารถขุด เจ ซี บี นะครับทุกคน มาทำการสร้างบ้านนะครับผม มาสร้างเวทีมาสร้างเวทีอ่ามาสร้างเวทีนะครับผม จะเอารถขุด เจ ซี บี มาสร้างเวทีนะครับในวิดีโอนี้นั่นเองแล้วกันนะครับผมครับ ไม่ชอบพวงมาลัยคันนี้เลยว่ะแม่งประตูคือ คือถามว่าพวงมาลัยมันใหญ่ไหมมันก็มันก็ใหญ่แหละแต่ว่า พอใหญ่ปุ๊บแม่งมุมกล้องเสือกมาต่ำอีกมุมกล้องต่ำมันก็กลายเป็นมันก็กลายเป็นใหญ่ไปเลยอ่ะอืม ดูดิค่ายอื่นเขาเล็กๆเองนะท่านผู้ชมเนาะ มึนชิบหาย เออ มึนชิบหาย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราผมจะมาสร้างเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับทุกคนครับ โอเค อะไปซื้อของอะไรวะเนี่ย ผมจะมาสร้างเวทีโอ้ยตรงนี้มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยอืออ๋อไม่ใช่นี่หว่า เราจะคือเราจะมาสร้างเวทีคอนเสิร์ตตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาดูกันว่างานเขาให้ซื้ออะไรกันบ้างนะครับผมอ่าโอเค ว่ากันไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปย้ายรถขุด เอ่อ เจ ซี บี มาเลยดีกว่าเนาะ ย้ายรถขุด เจ ซี บี มาเลยท่านผู้ชมมาเลยมาเลยมากันเลย มากันเลยเอ้าทำไมมันเป็นคันนี้วะเนี่ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาคันเอาคันเมืองสองดิเอาคันแรกคันแรกคันเมืองสองเมืองสองเออ นี่เลยเอาคันเมืองสองเลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ นี่ครับเอ้า ผมมึนไหมท่านผู้ชม โอ้โหวาร์ปมาจะไกลเลยท่านผู้ชมเอ้ย อ่าเดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับผมโอเคตัดมาถึงอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอารถคันนี้มาทำการ ถอยไปรับได้เลยถอยไปรับได้เลย ถอยไปรับได้เลย โอเค เราจะเดินทางไปนะครับผมที่ เวทีนะครับผมนี่ เป็นไง สร้างเวทีเอาเอารถขุดมาสร้างอ่ะ โคตรดีครับผม โคตรดีโคตรอันตรายอ่ะโคตรดีไปครับผม อันนี้ เจ ซี บี คันแรกนะครับทุกคน อ่ะ เจ ซี บี คันแรก เขาน่าจะออกมาหลายๆรุ่นเนาะออกโกบงโกเบวอนโวอะไรอย่างเงี้ยมาสักหน่อยนึงเออ โกเบวอนโวอะไรเงี้ยออกมาเถอะเนาะ แคทเทวิลล่าอะไรเงี้ยของมัสึเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบื่อไอ้รับรองมันครับผม ไปไปไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ปื้อผิดทางเดี๋ยวหมุนก่อน มันผิดทางครับผม ผิดทางมันจะผิดเป้า โอเค มาพอละ ไปซ่อมเอ้ยไปสร้างเวทีก่อนยูฮู ไปกันเลยยุบ แวบจุ๋มนี่เรียบร้อยจ้าถึงอย่างรวดเร็ว มาสร้างเวทีกัน โอ้วันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับวันนี้เย็นนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ รถขุดมาแล้วครับรถขุดมาแล้วครับเย็นนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ เอ่อพ่อเขาพ่อค้าก็มาสามารถมาจับจงซื้อจับจองซื้อคงซื้อของได้นะครับที่ยงครับอือดีมากๆเลย จับตาซื้อของกันได้นะครับผมมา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 มีคอนเสิร์ตนะครับผมกำลังจะเอามาลงนะครับ กำลังจะเอาคอนเสิร์ตมาลงนะครับลงครับลงลงครับลง ไป เดี๋ยวเอา เย็นนี้มีคอนเสิร์ตนะครับเย็นนี้โอ้เย็นนี้ไม่ได้แล้วเว้ย หกโมงแล้วเนี่ย หกโมงมีคอนเสิร์ตนะครับนี่เอ้ยตอนดึกๆมีคอนเสิร์ตนะครับ เนี่ยผมฉลองเปิดชิงช้าสวรรค์ใหม่ครับอ่าเป็นไง เฮ้ยเราต้องได้ไปสั่งของมาอีกนี่ว่าท่านผู้ชม โอ้โห อ่าต้องเอาไอ้นี่สองงานแล้วก็สั่งของมาอีกนะครับผม ไปไปไปว่ากันไปว่ากันไป นะครับผมมีงานมีงานครับผม นี่ครับเอา เจ ซี บี มาสร้างเวทีคอนเสิร์ตอะท่านผู้ชมเจ๋งไหมล่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะครับที่เรามาสร้างที่เรามาทำกันนะครับผม นะนี่เลยนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ไม่ถึงอีกดีมาก โอเคเดี๋ยววิดีโอวิดีโอหน้าเรามาดูกันต่อนะว่าเขาจะให้สร้างอะไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้านะครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม ชีวิตดีนะโอเคเดี๋ยวเราก็เอาของตัวนี้มาลงเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวสร้างเวทีกัน